เฮ้ย ดวงจันทร์เอ้ยดวงอาทิตย์เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเหมือนว่า ท้องฟ้าเป็นฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม The Baby in Yellow เด็กเหลืองกันอีกแล้วนะโอเควันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะโอเคเหมือนว่าเราตื่นขึ้นมาเหมือนว่าตอนแรกเราสลบไปนะแล้วก็มีพระอาทิตย์แบบแปลกๆนะ โลกแบบกลายเป็นสีเหลืองเลยฮะ โอ้ยเดี๋ยวโหละบ้านห้อง ของเราดูแบบโทรมเลยอะดูดิดูเก่าขึ้นมาเลยฮะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าบ้านมันเอียงๆแบบเอ้า เฮ้ย เหมือนว่าเราต้องตามเก็บไอ้เจ้าชมพูอันนี้นะเฮ้ยอย่า เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าแกล้งกันดิอย่าแกล้งกันเฮ้ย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 โอ้ยไอหุ่นยนต์กับไอเด็กมันแกล้งกัน มันต้องงี้มันต้องงี้มันต้องงี้ โอเคไหนต้องทำอะไรปรุงยาโอเคเราต้องปรุงยาเหรอ เราน่าจะต้องลองดูว่าอันนี้สีผมอยากรู้ว่า เพราะว่าตอนเดิมตอนที่แล้วใช่ไหมแดงกับน้ำเงินอันนี้เราก็ทำไปแล้วแล้วก็เขียวกับแดงเราทำไปแล้วแต่อันเนี้ยสีชมพูกับ สีชมพูกับอีกสีหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้นะว่าอีกอันนึงมันคืออะไรเนี่ย สีชมพูกับ สีชมพูกับอะไรอ่ะมันมีบอกไหม มี อันนี้ไม่เกี่ยวฮะ มีบอกปะ นี่เปล่าชมพูเอ้ยไม่น่าใช่นะ สีชมพู ชมพูต้องบอกกับอะไรอ่ะ ชมพู เอานี่ไหม เอา โอ้ยมันได้หลายอันเลยเหรอเฮ้ยผมเพิ่งรู้ มันใส่ได้ทุกอันเลยเหรอ เฮ้ยใช่เหรอคือมันใส่รวมกันได้เหรอคือมันมิกได้เหรอ <laughs> นี่ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ขอลองแบบลองปรุงดูก่อนลองเทสดูก่อนนะเฮ้ยตุ๊กตานี่มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยอ่ะอ๋ออันนี้แม่เหล็กใช่ไหมอันนี้เคยดูไปแล้ว โอเค ไหนเราใส่ สีนี้ปั๊บแล้วก็ใส่กับสีอะไรดีอ่ะ สีแดงวะ เอาเราลองสีเขียวดูลองใส่ลองคู่กันดูว่ามันจะเป็นยังไง เอาหมุน เฮ้ยออกมาเป็นสีฟ้าออกมาเป็นสีฟ้า โอ้ยออกมาเป็นสีฟ้าทุกคนโอ้ฟ้าสีสวยเลยอะ มาดิ รอแป๊บนึงปึ๊บ นี่ไงเฮ้ยเหมือนว่าเราได้ทำการปรุงยามาใหม่ครับทุกคนไม่รู้ว่าเห็นมันเป็นลูกศรชี้กันแล้วก็มีกลมๆอยู่ตรงกลางฮะโอเคเราจะลองให้เด็กของเราเด็กเหลืองรับประทานนะครับ เฮ้ย เฮ้ยกลายเป็นตัวจิ๋วเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเอ็งตัวจิ๋วจังวะเพื่อนโอ้ยกลายเป็นแบบตัวเล็กแต่แนวแต่น้อยเดียวเองนะครับทุกคน โอเคโอเคโอเคอุ้ยตัวเล็กอ๋อโอเคโอเคโอเคตัวใหญ่แล้วลองสีชมพูกับสีฟ้าอันนี้ หมุน โอเคเราตอนนี้ผมจะลองกับทุกสีเลยนะเฮ้ยออกมาเป็นสีเหลืองเฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองว่ะสีเหลืองว่ะ จบ เฮ้ย เรามารอดูกันนี่โอ้โหน้ำเก๊กฮวยเฮ้ย เป็นขวดแบบว่าเหมือนว่ามันอันนี้อาจจะเป็น brown sugar ก็ได้นะเห็นไหมข้างล่างเหมือนมันมีแบบคาราเมลด้วยแต่ตัวไอตัวที่มันแปะไว้อยู่มันแปลกๆแฮะโอเคเราจะลองให้น้องเรากินกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยน้องเฮ้ยน้องเป็น Ghost Rider เหรอเฮ้ย เฮ้ยเอาเร็วเอาเร็ว ไอ้น้องเฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยน้อง โอ้ยหาทางขึ้นชั้นบน ขึ้นยังไงอะเพื่อน เราต้องหาทางขึ้นเอ้ยเอ็งไปไกลๆกันเลย หาทางขึ้นเหรอแล้วต้องขึ้นยังไงทางนี้เปล่า ขึ้นทางไหนอะตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่า หาทางขึ้นแป๊บนึงทุกคน ตรงนี้เหรอล็อกอยู่ไม่ใช่ ทางขึ้นทางนี้ไหม อันนี้ไม่ใช่ หาทางขึ้นขึ้นทางไหนวะ ขึ้นทางไหนอะ นี่เหรอ ไม่ใช่ ทางไหนอะประตูนี้เหรอ ใช่ปะ เอาขึ้นทางไหนอะ ดูอะไรไม่รู้
July 28th, Block 985.
โอ้ยอะไรเนี่ยต้องขึ้นทางไหน
Half the building's ceiling caved in last night.
ไอ้หุ่นยนต์มันกลัวเลย เราต้องทำยังไงอะ
Part isn't even
เราต้องทำยังไงอะเอาไม่รู้นี่เปล่า
part
ปึ๊บ
after.
ไปขึ้นไปเลย เราต้องหาทางเหรอ ยังไงอะ เอา ต้องหาทางขึ้นท่านผู้ชมครับตอนนี้ขออนุญาตหาทางขึ้นเฮ้ย สวิตช์ทำไมอะ จะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีช่องเสียบไฟฟ้าเดี๋ยวต้องพาไอ้หุ่นยนต์มา หุ่นยนต์อยู่นี่เอ้าหุ่นยนต์ ไอ้หุ่นยนต์หาย ตอนนี้ขอตามหาตัวหุ่นยนต์ก่อนเผื่อว่ามันจะต้องเอามาเสียบแบบอะไรอย่างนี้นะโอเคอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อน รู้แล้วว่ากลัวตามมาก่อนตามมาก่อน กดไม่ได้ เราจะขึ้นยังไงอะ โอ้ยโอเคทุกคนผมจะลองป้อนไอ้นมอันนี้ดูอีกสักรอบนึงนะ โอเคป้อนไปเลยโอ้ยเนี่ยเห็นไหมผมว่าพอป้อนแล้วไฟมันขึ้นใช่ปะผมเอามาเผานี่เลย นี่เผาเลยเผาแล้วมันมีประตูแอบอยู่ครับทุกคน นี่ ผมก็ว่าเฮ้ยทำไมประตูมันแบบเอ้ยไม่ใช่ทำไมแบบกำแพงมันแปลกๆนะโอเคเราจะขึ้นไปเลยนี่คือทางขึ้นครับผมทุกคน ขึ้นดูกันครับ เฮ้ย เป็นห้องนอนเด็ก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องไอ้น้องโอ้ยไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ็งเป็นไรเอ็งกดข้าทำไม เอ็งเป็นอะไรเอ็งเป็นอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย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 เก็บจุกนมจากครัว จุกนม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  เราต้องลงไปข้างล่างเหรอเก็บจุกนมจากครัว จุกนมจากครัว นี่เหรอเราต้องไปเอานมมาให้มันเหรอใช่ป่ะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมจะเอาไปให้มันก่อนมันโกรธมันโกรธมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วอันนี้คำน้องนี่คำน้อง เอาไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยให้ผมทำอะไรไอ้ โอ้โหพี่ชายพี่ชายเก็บจุกนมจากครัวอ๋อต้องไปเอาลงไปเอาขวดนมลงไปเอาขวดนมขวดนมในตู้เย็นขวดนมในตู้เย็น ขวดนมในตู้เย็นตู้เย็นอยู่ไหนอะตู้เย็นอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่ ไหนไหนขวดนมขวดนมอยู่ไหน ไม่มีขวดนม ไม่มีขวดนมแล้วยังไงอะ ไม่มีขวดนม แล้วจะกินยังไงแล้วเองจะรับประทานยังไงวะ เฮ้ยอยู่เฉยๆก่อนอยู่ซื่อๆดิ โอ้ย น้องใจเย็นๆก่อนครับน้องครับน้องใจเย็นๆก่อนเด้อใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อนครับ ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนเก็บจุกนมจากครัวเอาเนี่ยนมน่ะเอา อย่า นั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกก็ออกไม่ได้ไอเด็กนี่ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้ยหยุดหยุดหยุดเขาบอกให้เก็บจุกนมจากครัว จุกนมจุกนม จุกนมในครัวไม่รู้แต่ผมที่รู้คือ ต้องไปในครัว นี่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 ไงนี่ไง นี่โอเคได้จุกนมแล้ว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  จุกนมแล้วหาทางขึ้นไม่เจอโอ้ยเบอร์หมดแล้วตอนนี้ อันนี้จุกนมครับน้องไอ้น้องเอ้ยอ้อย อยู่ซื่ออยู่ซื่อดิอยู่ซื่อดิ โอเคแล้วหุ้ย มีประตูลับซ่อนอยู่ ว้าว นี่ไงทุกคนเราขึ้นมาได้แล้วครับ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันต้องทำอะไรหรือเปล่า ต้องสับเหรอต้องสับสวิตช์เหรอ เอ้าสับผิด ผมสับผิดอันเหรอ เอาไม่รู้สับอันนี้ก่อน เอาถูกโอเคนี้ถูกแล้วไงต่อ ถูกแล้วก็อันนี้ป่ะ เฮ้ยถูกอันนี้ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยทายถูก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไอเด็ก มันหมุนติ้วเลย เฮ้ย ใจเย็นไอ้น้อง วาย เฮ้ย ไอ้น้อง ไอ้น้อง เก็บกู้แกนเราต้องลงไปข้างล่างเพื่อที่จะเก็บไอ้อันนั้น มาครับ ลงไปลงลงลงเลยลงรีบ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 เลยนี่เราต้องเก็บมันนี้ ปึ๊บเอ้า เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ไอ้น้องวายเดี๋ยว มีไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จะวิ่งไป อย่าอย่าอย่าไอเด็กไอเด็กนี่ไอเด็กนี่วายพ่อจ๋าโอ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยโอเคมาทางมาถูกทางมาถูกทาง เจ้านิว คำประตูคำประตูคำประตู เราต้องทำอะไรวะเราต้องทำอะไรอ่ะ คำประตู โอเคคำไว้หนีไปกับนิว โอเคครับเพื่อนอุ้ยขอบคุณมาก เออโอ้ยโอเค โอเคไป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 วิ่ง เอ้า ออกไปข้างนอก จะออกไปยังไงอะ เก็บกู้แกนออกไปข้างนอกเหรอ โอเคเราคิดว่าเราลงบันไดมาครับ อุ้ยทางนี้ป่ะ ไม่ใช่ทางนี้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  นี่แหละทางนี้แหละทางนี้แหละไปไปไปโอ้ย เชียงอะไร เชียงอะไร เฮ้ย ไม่ปลอดภัยที่จะหยิบ ค้นหาเพื่ออะไรอะค้นสวน อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเราต้องหาเปลือกข้างนอกครับ อ๋อโอเคโอเคโอเคใส่ โอเคอีกอันนึงอีกครึ่งนึงอีกครึ่งนึง ครึ่งนึง อยู่ไหนนะ ครึ่งนึงอีกครึ่งนึง ไม่ใช่ หาตอนนี้เราหาอีกครึ่งนึงก่อน อีกครึ่งนึง มี อยู่ในพุ่มหรือเปล่า แถวนี้เปล่า ไม่มี แถวนี้เปล่า อยู่ไหนมา อยู่ไหนนะอีกครึ่งเดียว ครึ่งเดียวก็จะอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอเคครับสวยครับสวยสวยสวยเอานี่ใส่เลยชึบ โอเคสวยเกิดอะไรขึ้น ปิด ปิดเลย โอ้ย สวย อะไรอ่ะ มอบให้นิวเอานี่เพื่อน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 เอาไปเลยเพื่อนไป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 เลยเพื่อนไปเลยเพื่อน let's go let's go let's go วายไอ้นี่มันวายอ่ะ ไอ้ยาไอ้นี่มันเล่นแล้วไป คือ เราไปทางนู้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องออกซ้ายเราต้องออกซ้ายไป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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปครับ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 ไหนไอ้นิวอยู่ไหนไอ้นิวอยู่ไหนว้ายเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ยเจ็บปุ๊บ เฮ้ยเข้ามาทันเข้ามาทัน เข้ามาทันครับ เอ้า นิวอ่ะอ๋อเห็นมันขึ้นมาข้างบน โอเคครับ อ๋อเพื่อนอุ้ยไหวไหมเนี่ยนิวหมดแรงแล้ววอโอเคไม่รู้แหละอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเพื่อนโอเคตอนนี้เราเอาแกนมาใส่ครับ อ๋อนี่นี่นี่ต้องเดินไปตรงนี้ต้องเดินไปตรงนี้ โอเคตอนนี้เราได้ไอแกนอันนี้มาแล้วครับ โอ้ยมันมาเอ็งมาทำไมวะเพื่อนไม่รู้แหละ สวยไอ้นิวปิดประตูไว้ก่อน สวย สวย ปึ๊บ พอขึ้นแล้วไอ้นิวเพื่อน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มันลูกดราก้อนบอลหรือเปล่าเราขอพรจากเทพเจ้ามังกรโอ้ยโอ้ยเพื่อน โอ้ยโอ้ย อุ้ยไอ้นี่มันมาแล้วโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้เพื่อน เจ้านิว เอ้า ท้องฟ้าเหมือนว่ามันเริ่มกลับมาปกติอีกครั้งครับ ทุกอย่างเหมือนเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ยนี่ประตูอะไรฮะ ไม่ใช่ อุ้ยแต่ เฮ้ยเพื่อน ไอหุ่นยนต์เจ้านิว โอ้ย เฮ้ยมันจะระเบิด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 อีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเล่นเราอีกแล้วโอ้โห ไม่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 อุ้ย อะไรอ่ะ ความอยากรู้ หมายถึงอะไรฮะ ความอยากรู้เหรอ โอ้ย วางนิวไว้ในห้องแลบเหรอหลังจากที่เขาตายเอาเขาตายแล้วเหรอ ไอ้นิวมันเสียชีวิตแล้วเหรอ เอ้า ออกไม่ได้ เอ้า แล้วผมเผลอทำไอ้นิวไอ้ตัวนิวตกอ่ะ เอ้า ผมเผลอทำมันตกอ่ะ เอ้า เฮ้ยเอาผมจะลงมาเก็บยังไงอ่ะ ผมลงไปเก็บไม่ได้อ่ะ <laughs> เฮ้ยมันจะเอาไปไหนอ่ะ โอ้ย ผมหาทางลงก่อนผมหาทางลงก่อน <laughs> โอ้ยผมเผลอทำตกจบเลยฮะ เอ้า โอ้โห บั๊กเหรอ โอ้โห แย่แล้วแย่แล้ว เอ้า โอ้โห โอเคตอนนี้เราได้ไอ้ลูกประคำมานะครับทุกคนเฮ้ยผมจะเอามาใส่ตรงนี้ เหมือนลูกอะไรไม่รู้ก้อนกลมๆแฮะใส่เลยครับชึบ เกิดอะไรขึ้น อันนี้ปิดครับ ประตูเหมือนมีประตูลับเปิดครับ โอ้ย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 มีแรงสั่นด้วย โอ้ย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 มันเริ่มหมุนมันเริ่มหมุน เฮ้ยเหมือนว่าเป็นสัญลักษณ์ของไอ้ Baby in Yellow ทุกคนไอ้สัญลักษณ์เนี้ย นั่น เนี่ยใช่ชัดเจนเลยครับ โอ้ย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  เกิดอะไรขึ้นประตูเปิด โอ้ย ไอ้นี่ไอ้เด็กนี่ ไป อุ้ยอุ้ย มาหลายตัวเลยเฮ้ย โอ้ย มันมาอีกแล้วหลุมดำ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
No!
ว้ายพี่ช่วยด้วยพี่
Why did you bring him here?
พี่ โอ้ย
Not this time.
หมอปลาช่วยด้วย โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย